ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกท่านเข้าสู่ Classroom ของ G Group นะจ๊ะ วันนี้ครับเรามากันในธีมของ School Time It's time to study guys วันนี้นะเราอยู่กันในคาบศิลปะนะจ๊ะ เป็นคาบที่หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็นการเอ่อเป็นคาบที่เกี่ยวกับการวาดรูปนะ
อย่างนั้นเลย
ซึ่งวันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ
อย่างนั้นเลย
วันนี้ครับผมมาอยู่กับน้องๆในทีมงานนะ ขอเสียงหน่อยฮะ
ส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดี ครับท่านผู้ชม
ได้ครับอาจารย์ครับไม่มีหัวหน้าห้องครับอาจารย์
จานครับไม่มีหัวหน้าห้อง
อาจารย์ต้องบอกถึงความเคารพก่อนเป้าตามธรรมเนียมอ่ะ
นักเรียนทำความเคารพนี่บอกให้ตัวเองเลยเลย
ผมได้เกียรตินิยมของศิลปะคือแต่ว่าผมสร้างผลงานได้แต่ว่าสุดยอดมากๆเลยคือศิลปะฮะ
โอ้โห กูอะต้องไปแบบไปวัดกับแวนโก๊กอะแวนโก๊กก็คือแบบว่าต้องต้องซื้อผลงานให้เลย
เอานะ
โอ้โหแวนโกนี่สู้ไม่ได้นักเรียนนักเรียนห้องผมเนี่ยบอกได้เลยว่าแต่ละคนนี่คือตัวเต็ง
โอ้บอกเลยว่าผมนี่ตัวเต็ง
อ่ะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ
แฟนตาสติก
บอกได้เลยว่าโจทย์ของอาจารย์เนี่ยโอนมาแล้วยังไม่ทันพูดเลย โจทย์ที่เราได้ห้ามบอกคนอื่นนะจ๊ะ
ว่าอย่างไรดีนะ
ขออนุญาตถอดแว่น ทั้งแถบขวาของคุณก็จะมีเครื่องมือให้นะครับเลือกได้อยากใช้อะไรใช้นะฮะ
โอ้ยเวลา
skill ของผมอ่ะคือปิกัสโซเนี่ยต้องล่ำให้ ทุกคนตอนนี้คือเงียบมากแบบเหมือนตั้งใจวาด
เข่งขรึมไปเลยตั้งใจมาก
เฮ้ยเอาฮานะเฮ้ย เอาฮานะไม่เอาสวยนะเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้วใครยังไม่เสร็จ
เล่นในโทรศัพท์อาจจะง่ายแต่ใครเล่นด้วยเมาส์นี่นรกจริง
เล่นเดินสับไม่ง่าย
นรกอีก
ๆหรอ
ไม่ง่าย
อยากจัดกับคนตั้งโจทย์มากเลยตอนนี้
โอ้โห ก้าวร้าวอ่ะ
บอกเลยเท่มาก
คือแบบ โอ้เอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้โจทย์ที่ผมได้นี่ง่ายมาก
เดี๋ยว
คืออะไรครับ
ตัวอะไรอ่ะ
เอ๊ะอันนี้ของใครเนี่ยโอ้โหแบบว่า
เอ้ย ไม่เจอ
โอ้โห โอ้โห
อะไรเนี่ย
มีอะไรเนี่ย
โอ้
มีมังด้วย
ใครเป็นนี่ขนาดเด็กศิษย์นี่ยังล่ำให้อ่ะกับโจทย์เนี้ย
ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำให้แวนโก๊ะนี่เยี่ยวแตกคางเกงมาแล้ว
แต่ละคนไม่โคตรห้าวอ่ะจริง แต่ละคนไม่ตัวเต็งจัดๆเลยอ่ะ
อุ้ย วาดค่ะคือรูปเนี้ยเด็กอนุบาลก็วาดได้อ่ะ
แต่
โจทย์ที่ผมว่านี่ไม่ไม่ไม่ได้มีการลบหลู่อะไรทั้งนั้นนะครับ
ผมต้องส่งแล้ว กดกดดิกดดิเออ
เดี๋ยวเวลาอีกไม่มากเลยนะครับรีบจัดจานได้เลยครับ
แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย
<laughs>
โอ้ย ถ้าให้ผมดูนะเนี่ยผมรู้จักรูปทรงนะฮะ
เห็นไหม
The best the best โอ้ยโจทย์นี้ง่ายๆ เล่นเกมมาหรือดูหนังมาก็จะเจออันนี้เยอะมาก
โอ้ย
ผมบอกได้เลยว่าใครเห็นรูปนี้เนี่ยจะต้องแบบร่ำไห้
อ่า ร้องไห้เลยไม่รู้ว่าคืออะไร
มองไม่ออก
โอ้โห เอาละครับถึงเวลาแห่งความจริงเวลาที่ทุกคนจะต้องทายว่ามันคืออะไร โจทย์ข้อแรกของเราของ เจ็ด เค นะจ๊ะ โจทย์ของเขามีอยู่ว่า ขออีกห้า
อะไรเนี่ย
เฮ้ยตรงโจทย์อันนี้ว่าตรงโจทย์ โอ้โหกูว่าแล้วใครขอเนี่ย ดูดิ
เฮ้ย
มันรู้ทำใช่ป่ะล่ะโอ้โห
รู้ซุปเปอร์ไซย่า
เหมือนปะ
เหมือนผสม
ส่งเลย
นี่คืออะไรพระแม่ธรณีหรือเปล่า
โอ้โห
มาแล้วนะ
กีตาร์
ได้
ขอชื่นชม
โอ้โห
อ่า
แต่ละคนวาดตรงดีนะ
ตาหารัก
ได้
ไอ้นี่พี่กีตาร์แล้วหัว
แมวมีหัวใจด้วยนะ ไอ้นี่
เข้าคอนเซปต์ดี
ปั๊มหัวใจมองโอ้
เฮ้ยตรงดีนะ ว่าตรงดีนะ หัว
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 หัวอะไร
อะไรคือหัว
หัวอะไร
หัวอะไรหัวอะไรอ่ะ
นี่ก็ตรง <laughs> ตามมาด้วยดู
ครับ
คือแบบรูปมันแบบมีความที่
มัน
รูปมันสวย
ความ
นะต้องใช้แบบค่อยๆเออคิดวิเคราะห์ใช่ถูกต้อง
คิดวิเคราะห์ไง
คน
คน โคตรดังคำสั้นๆคน
เออก็วาดตรงเนี่ยทุกคนตรงโจทย์เป๊ะๆเลย ไปดูของหูแมวคุงฮะว่าหูแมวคุงเป็นไง
เป๊ะเลย
บอกเลยว่าหมี
หมี
หมี
นี่นี่ของผมนี่นี่
เฮ้ยตัวว่ะ
Hey, that's pretty good.
เรามาดูดีว่าคนต่อไปแม่งจะ
รู้เลยว่าเส้นไม่สนิทแม่งลงสีปุ๊บเปิดทั้งฉาก
เออ
มีเก่ง
หมี
เอ้ยหมีว่ะ
ไอ้หมีหมดเลย
อันนี้หนูวะเนี่ย
ผิดที่มือ
โอ้โห
ที่มือ
เฟอร์รี่
อะไรเว้ย
เว้ย
ผิดที่มือที่เอง
ชอบ ชอบก็บอกเออตรงอยู่ตรงอยู่
บอกแล้วเล่นเกมนี้มันอยู่ไม่ได้เป็นอาหารจานโปรด
ไอ้คืออะไรเนี่ยแครอท
เออพี่
กะเพรา
พี่เป็นกระต่ายพี่ชอบกินแครอท
ฟึบ
ไอ้พวกสายเขียวไอ้พวกสายเขียว โอ้โหวาดแบบ background มาให้ด้วย
โอ้โห เอ้กูกูตกใจ
มาในมังกร
ของใหญ่
โอ้ มอสดิบอกเกกู
อันนี้คือ
นี่ม้าหรือควาง
ว่าได้ครับ
นี่ม้าหรือตัวอะไร
เฮ้ยมีเข่า
อะไร
ลูกลูกทรงหมาขายอยู่
โอ้ย
ละลาย
หมู ตัวอะไรเนี่ย
หมูป่า หมูป่าโอ้เดี๋ยว คนละสีกันด้วยอะประเด็น
จบแล้ว
จบไปเกมเดียวเอง
แล้วฮะ
บอกได้เลยว่าแค่เกมแรกนี่ก็ทุกคนก็สุดยอดแล้ว ได้โชว์ความเป็นแวนโก๊ะในตัวเอง
แน่นอน
สนใจอีกสักเกมไหมฮะ
โชว์ความเป็นนักศิลปะในตัวเอง
จะรอแล้วนะครับ ไปเลยดีกว่าอีกเกมหนึ่งนะฮะ เกมแรกนี่คือแบบน้ำจิ้ม
เจอจุดเดียวตายหาแน่
เหมือนมันรู้อะเหมือนมันรู้ว่าเราตั้งโจทย์อะไรอะ
โอ้โห
โจทย์
โอ้
โจทย์อะไรวะเนี่ย
ใครตั้งโจทย์ต่อยกันไหม
ต่อยกับคนตั้งโจทย์
ต่อยคนตั้งโจทย์
ใครเจอโจทย์ผมรอบเนี้ยตายบอกให้
รู้เลยใครคนตั้งโจทย์นี้
คือว่าแล้ว มันเจอโจทย์ผมแน่เลย ผมลงสีไม่ทัน ผมลงสีไม่ทัน
โอ้โห
ใช่ เละเลยอ่ะ บอกให้ ไปไม่รู้จะเล่นไงเลย เสียวเสียวเหมือนกันนะเล่นโจทย์เนี้ยไป โหทำไมโจทย์มันก็เร็วจังเลยวะ ผมเสียเวลากับการตั้งกล้องไปประมาณห้านาทีได้นะฮะคุณผู้ชม อุ้ยเวลาหมดแล้ว
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดชมได้ทั้งไกลและไกล
ปิกัสโซจะต้องล่ำให้กับสิ่งนี้ โอ้ย
ไม่ทันเลย
เอาละครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
มา
เวลาแห่งการทายนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยทายอะไรกันบ้าง นั่นกูว่าแล้ว
โอ้โห
ผมว่าแล้ว
โคตรเจ๋ง คืออะไร รู้เลยคือใคร
แต่คนมี skill การวาดรูปที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
ไอ อันนี้คืออะไร โอ้โห
ผมไปดิ
เพลงอินเดียโอเค
โอ้โห โอ้โหโคตรแอฟริก
ใครตรงจริงๆ ถูกต้อง นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อ
เออเขียนถูกวะ โอ้ ใช่ ช่าง
ก็นะครับ พอหอมปากหอมคอกันไปกับเกม Gartic Phone ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวมี part ต่อไปมาแน่นอนนะจ๊ะเร็วๆนี้นะครับก็อาจจะมีการเล่น Among Us กันนะครับ ก็จะให้คนริว เอฟ ซี เนี่ยมาเล่นด้วยกันเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้า
เย้
Discord มาได้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมพูดไปแล้วขอโทษผมขอโทษ
บายบาย บุยบุย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
สาว